สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคนนะคะ สำหรับวิชาแคลคูลัสของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะทำการหาอนุพันธ์ฟังก์ชันพีชคณิตนะคะ โดยการใช้สูตร ซึ่งสูตรครูได้นำเสนอพวกเราไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ มันจะมีทั้งหมดอยู่ 10 สูตร ไม่ว่าจะเป็นสูตรผลบวกผลต่าง การหาผลคูณ การหาผลหาร การหาอนุพันธ์ผลหาร หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการหาฟังก์ชันยกกำลัง n นะคะครูได้สอนไปก่อนหน้านั้นตามสูตรที่แนบมานะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าตัวอย่างของการหาอนุพันธ์ฟังก์ชันพีชคณิต มันจะเป็นลักษณะการหาโดยเอาสูตรมาใช้ได้อย่างไรนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่อยู่หน้าจอตรงนี้ก็คือเขาบอกว่าการหาให้พวกเราหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน 1/2x กำลัง 8 บวกกับ 3x กำลัง 5 ลบ 7x กำลัง 2 บวกกับ 10 เราจะทำการหาอนุพันธ์โดยการใช้สูตรก็คือสูตรการหาผลบวกและผลต่างนั่นเองนะคะ เราจะเห็นว่าฟังก์ชันตัวนี้มีทั้งหมดอยู่ 4 พจน์นะคะ ก็จะทำการหาอนุพันธ์โดยการ take พจน์ take อนุพันธ์เข้าไปทีละพจน์ทีละพจน์นะคะ จนครบทั้ง 4 พจน์ จากที่เราเห็นเราจะเห็นว่ามันจะเป็นการหาอนุพันธ์ที่มีค่าคงตัวอยู่คูณอยู่กับตัวแปรนะคะ เราต้องฉีกค่าคงตัวออกมา อย่างเช่น พจน์แรกที่เราเห็นนะคะก็คือ1ส่วน2หาอนุพันธ์1ส่วน2 x กำลัง 8 เราก็ต้องฉีก1ส่วน2ออกมา แล้วเราทำการหาอนุพันธ์ x กำลัง 8 และพจน์ที่ 2 เราก็ฉีก 3 ออกมา แล้วทำการหาอนุพันธ์ x กำลัง 5 และพจน์ที่ 3 ก็คือฉีก 7 ออกมา ก็หาอนุพันธ์ x กำลัง 2 และสุดท้ายการหาอนุพันธ์ค่าคงตัวก็คือการหาอนุพันธ์ของ 10 นะคะ เราจะเห็นว่าถ้าเป็นการหาอนุพันธ์ของ x กำลัง 8 มันก็จะใช้สูตรการหาอนุพันธ์ว่าเป็นการหาอนุพันธ์ของ x กำลัง n เราต้องทำการ take n n คือ 8 นะคะ ต้อง take n มาอยู่หน้า x กำลัง n ต้องลดลง 1 หมายความว่า 8 เราต้องเอาไปลดลง 1 ซึ่ง 8 เป็นเลขชี้กำลัง มันก็จะได้เป็น 8x ยกกำลัง 7 แล้วเราก็จะเอาไปคูณกับค่าคงตัวตัวหน้าที่เป็น1ส่วน2นะคะ พจน์ที่ 2 เราก็ทำการหาอนุพันธ์ของ x กำลัง 5 เราก็จะต้อง take n คือ 5 ลงมาอยู่หน้า x แล้วกำลัง n ของเราต้องลดลง 1 ก็จะเหลือจาก 4 ก็จะเหลือจาก 5 ก็จะเหลือ 4 นะคะ แล้วเอาไปคูณกับค่าคงตัวข้างหน้า พจน์ที่ 3 เราก็จะทำการหาอนุพันธ์ของ x กำลัง 2 ก็ take 2 มาอยู่หน้า x แล้วกำลังต้องลดลง 1 ก็จะเหลือ 1 ส่วนพจน์สุดท้ายเป็นการหาอนุพันธ์ของค่าคงตัว ตามสูตรการหาอนุพันธ์ของค่าคงตัวต้องมีค่าเป็น0เสมอนะคะ เราก็จะได้ตรงนั้นมีค่าเท่ากับ 0 ทีนี้สุดท้ายเราก็แค่เอาค่าที่เราหาอนุพันธ์ได้ไปคูณกับค่าคงตัวตัวหน้า จะเห็นว่าพจน์แรก1ส่วน2คูณกับ 8x กำลัง 7 เราก็จะเหลือแค่ 4x กำลัง 7 ตัดทอนแล้วนะคะ แล้ว3คูณกับ5ก็ได้ 15x กำลัง4พจน์ที่3ก็คือได้ลบ 14x แต่0เราก็ไม่เขียนนะคะก็จะได้เป็นคำตอบของการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้ค่ะ ส่วนการหาอนุพันธ์ตัวที่2เราจะเห็นว่ามันจะอยู่ในรูปแบบของการหาอนุพันธ์ผลคูณนะคะถ้าเป็นการหาอนุพันธ์ผลคูณนั้นครูเคยให้พวกเราได้จำสูตรไปแล้วว่ามันจะเปรียบเหมือนกับฟังก์ชันตัวหน้ากับฟังก์ชันตัวหลังคูณกัน เราก็เลยจำง่ายๆว่าเป็นหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า นี่คือสูตรการหาอนุพันธ์ผลคูณนะคะหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า หรือบางคนอาจจะจำในรูปแบบของฟังก์ชัน f of x diff g of x อะไรก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของนักศึกษาทุกคนนะคะว่าจะเลือกใช้แบบไหนนะคะ ทีนี้พอเราจำเสร็จปุ๊บเราจะเห็นว่าฟังก์ชันตัวหน้าคือ 4x กำลัง2บวก5ฟังก์ชันกลุ่มของตัวหลังก็คือ 2x ลบ1ส่วน2นะคะ 2x ลบ1ส่วน2เราก็มาจัดให้อยู่ในรูปของการหาอนุพันธ์ผลคูณคือหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าก็จะได้ออกมาเป็นตามสไลด์ที่เราเห็นอยู่บนหน้าจอนะคะว่าหน้าคือ 4x กำลัง2บวก5แล้วไป diff หลังบวกหลัง diff หน้า ถามว่าตัวหน้าที่เป็น 4x กำลัง2บวก5มันไม่ได้ถูก diff นะคะเราก็ดึงลงมาเหมือนเดิม แต่ ตัวที่2ที่บอกว่า 2x ลบ1ส่วน2มันถูก diff diff คือการ diff 2พจน์ diff พจน์แรกคือ diff 2x diff 2x ต้องได้2แต่ diff 1ส่วน2ก็ได้0เพราะเป็นการ diff ค่าคงตัวนะคะ ส่วนบวกด้วย 2x ลบ1ส่วน2นี้คือไม่ได้ถูก diff เราก็จัดลงมาเหมือนเดิม แต่พจน์ 4x กำลัง2บวก5ถูก diff เรา diff ตัวแรกคือ 4x กำลัง2จะกลายมาเป็น 8x แต่ diff 5ต้องได้0นะคะ ทีนี้เราก็แค่จับ2คูณเข้าไปในวงเล็บพจน์หน้าแล้วก็จับ 8x คูณเข้าไปในวงเล็บของพจน์หลังนะคะก็จะได้ออกมาเป็น 8x กำลัง2บวก10แล้วก็บวกด้วย 16x กำลัง2ลบ 4x แต่เราจะเห็นว่าพจน์ x กำลัง2มันจะมีทั้งหมดอยู่2ตัว2พจน์นะคะเราก็เอาค่าคงตัวนั้นรวมกันได้เลยก็คือ16กับ8บวกกันได้24กลายมาเป็น 24x กำลัง2บวก10กับลบ 4x มันไม่มีตัวไหนที่จะเป็นพจน์เดียวกันที่จะนำมาบวกลบได้เราก็คงไว้ในรูปเดิมนะคะก็จะได้สรุปว่าการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้จะมีค่าคำตอบเป็น 24x กำลัง2ลบกับ 4x บวก10ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 จะเป็นการหาอนุพันธ์ผลหาร ซึ่งอยู่ในรูปผลหารมันก็จะมีพจน์ฟังก์ชันของบนแล้วก็ล่าง เวลาเราทำการหาอนุพันธ์เราก็จะบอกว่าล่าง diff บนลบบน diff ล่างส่วนล่างยกกำลัง2นะคะ พอเราจับในรูปแบบของการหาอนุพันธ์ผลหารเสร็จปุ๊บตัวไหนที่ไม่ได้ถูก diff เราจะยกลงมาเหมือนเดิม แต่ตัวไหนที่มันถูก diff เราก็ diff ลงไปตามปกติโดยการใช้สูตรนะคะ อย่าง 2x บวก3เราจัดแล้วมันไม่ได้ถูก diff เราก็ยกลงมาเหมือนเดิม แต่ x กำลัง2ลบ1ถูก diff เราก็จะ diff x กำลัง2ได้ 2x diff ลบ1ต้องได้0นะคะ x กำลัง2ลบ1ไม่ได้ถูก diff เรายกลงมาเหมือนเดิม แต่ 2x บวก3ถูก diff diff พจน์แรกคือ 2x ก็จะได้2 diff 3ต้องได้0ก็จะได้เหลือแค่2ส่วนตัวหารก็ยังเหมือนเดิมคือ เป็น 2x บวก3ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ ทีนี้เราก็ต้องทำการ take 2x เข้าไปในวงเล็บเข้าไปทั้งพจน์หน้าและพจน์หลัง และก็ take 2เข้าไปในวงเล็บ x กำลัง2ลบ1ทั้งพจน์หน้าและพจน์หลัง ก็จะได้ออกมาเป็น 4x กำลัง2บวกกับ 6x ลบกับ 2x กำลัง2แล้วก็บวก2หารด้วย 2x บวก3ทั้งหมดยกกำลัง2คำตอบแล้วก็ยุบออกมาก็จะได้ตรง บรรทัดสุดท้ายนะคะก็คือ 2x กำลัง2บวกกับ 6x บวก2แล้วก็ส่วนด้วย 2x บวก3ทั้งหมดยกกำลัง2ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายที่ครูจะสอนในวันนี้นะคะก็คือการหาอนุพันธ์เราจะเห็นว่าการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันตัวสุดท้ายนี้จะเป็นการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันยกกำลัง n ซึ่งสูตรในการหาฟังก์ชันยกกำลัง n ครูก็สอนไปก่อนหน้านั้นนะคะว่าเราก็จะทำการ take n มาอยู่หน้าฟังก์ชัน แล้วกำลัง n ต้องลดลง 1 และทำการ diff ฟังก์ชันอีกรอบหนึ่งนะคะ พอเราทำการ diff ฟังก์ชันอีกรอบหนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ออกมาเป็นนะคะตัวแรกเรา diff ฟังก์ชันคือ5บวกกับ 3x แล้ว n ของเราก็คือ 6 เพราะฉะนั้น n ของเราคือ 6 เราต้อง take n มาอยู่หน้าฟังก์ชันกลายมาเป็น 6 คูณกับ 5x บวก3ทั้งหมดยกกำลัง 5 เพราะเลขชี้กำลังต้องลดลง 1 ยังไม่พอนะคะต้องทำการ diff ฟังก์ชันอีกรอบหนึ่งซึ่งฟังก์ชันของเราก็คือ5บวกกับ 3x ถามว่าตัวหน้าเราไม่ได้ถูก diff เรายกลงมาแต่ตัวหลังเราถูก diff นะคะ diff 5เราได้0แต่ diff 3x เราได้3เพราะฉะนั้นก็ต้องเอา3ไปคูณกับ6 3 6ก็จะได้18แล้วก็ไปคูณกับ 5x บวก 3x ทั้งหมดยกกำลัง 5ทีนี้ไม่ทราบว่านักศึกษาที่ฟังอยู่แล้วมีข้อสงสัยตรงบรรทัดไหนเราสามารถที่จะ พิมพ์คำถาม ในคอมเมนต์ของครูได้นะคะว่าเราสามารถที่จะ ถามว่าสงสัยบรรทัดไหนครูจะพร้อมรับคอมเมนต์ของพวกเราแล้วก็พร้อมตอบทุกคำถามนะคะทีนี้อยากจะฝากนักศึกษาที่เข้ามาเรียนในวันนี้นะคะว่าให้เข้าไป ทำ แบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดที่ครูจะเอาห้อยไว้ใน Google Classroom นะคะแล้วก็จะให้พวกเราเนี่ยไปทำแบบทดสอบ โดยครูจะลงลิงก์ Google Form นะคะทิ้งไว้อยู่ใต้คลิปนะคะให้นักศึกษาเข้าไปดูพร้อมกับจะให้รหัสห้องเรียนเข้าไปด้วยนะคะ ถ้ามีปัญหาสงสัยอะไรเราค่อยถามในคอมเมนต์นะคะสวัสดีค่ะ
คุณวันนี้หนูจะบอกเราขีดกัน